เช็ควันเงินเข้า เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยเด็กในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออุดหนุนการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด พร้อมกับเช็คเบี้ยยังชีพเบี้ยความพิการ โดยยึดหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเข้าบัญชีทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือน ซึ่งเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท และเบี้ยคนพิการ หนึ่งพัน บาท ในรอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในวันที่ สิบ ก็ตรงกับวันเสาร์ โดยกรมบัญชีกลางก็จะมีการเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้น เป็นวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเป็นการจ่ายเงินเข้าบัญชีล่วงหน้าก่อนวันหยุด สามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน สอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และ สาม ผ่านแอปพลิเคชันเด็ก ในส่วนของการลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนบุตรหรือว่าเงินเด็ก ยังสามารถติดต่อขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ โดยเด็กจะต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองก็เป็นคนยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ศาลาว่าการเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลส่วนภูมิภาค และแอปพลิเคชันเงินเด็ก ซึ่งผู้ปกครองก็ต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองซะก่อน เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้รับเงิน อันมีผลตั้งแต่เดือนที่ได้ลงทะเบียนรับเงินไว้